วันนี้พาเพื่อนมาชม ความงามของ ใบไม้ค่ะเพื่อน สวยมากเลยค่ะ ให้เพื่อนชมค่ะ ลายสวยงามมากเลยค่ะ ลายเหมือนกับ ไม้หินอ่อนค่ะ ชมใบของเขาค่ะสวยมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ สวยมากเลยค่ะ เขาก็จะเป็นออกใบสีขาวๆค่ะ แล้วก็มีลายจุดค่ะ จุดสีเขียวสีออก สวยมากเลยค่ะ เพื่อนรู้ไหมคะว่าเขาคือต้นอะไรค่ะ ชมความงามของเขาค่ะ สวยมากเลยค่ะ ลายจุดแล้วก็มีสีเขียวปนด้วยค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อน วันนี้ก็ให้เพื่อนมาชม ความงามของ ไม้มงคลนะเพื่อน ใบของเขาจะสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ก็ให้เพื่อนชมแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ค่ะ